สวัสดีครับ ผม G-KONG GG-GUN นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉาย Streamlight TLR-6 นะครับ ตัวนี้เป็นของ Glock 42 43 นะครับ เป็น tlr-6 no laser ครับ ไม่มีเลเซอร์นะครับ มาดูในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแกะเลยนะครับ ข้างในจะมีประแจหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ถ่านสองก้อน แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับ ตัวไฟฉาย ตัวนี้จะไม่มีเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ ถ้าตัวมีเลเซอร์จะมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นปรับสูงต่ำเลเซอร์นะครับ ตัวนี้จะตัดเลเซอร์ออก จะเป็นไฟฉายอย่างเดียวนะครับ ตัวถ่าน ตัวถ่านจะเป็น ดูราเซลนะครับ ดี แอล หนึ่งทับสาม เอ็น นะครับ Japan ญี่ปุ่น ข้างในกล่อง จะเป็นคู่มือนะครับ ตัวนี้ซื้อจากร้าน มอฮะกิมีนะครับ วันที่ห้าเดือนสิบ สองห้าหกสาม ตัวนี้จะเป็นประกันด้วยนะครับ ประกันหนึ่งปีทางร้านนะครับ คู่มือการใส่การประกอบ ต่างๆนะครับ ส่วนมากคนไทยจะไม่ได้อ่านหรอกครับ คู่มือตัวนี้ แต่ดูไว้ก็ดีนะครับ ตัวนี้ จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ ตัววัสดุจะเป็นโพลิเมอร์ ติดตั้งปืน Glock สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสาม เอ็กซ์ สี่สิบแปด ได้นะครับ ตัวนี้ มันจะยึดตรงโก่งไกครับ ล็อกกับโก่งไกตัวปืนนะครับ ตัวลำแสงตัวนี้เป็น หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ ก็ ไกล แปดสิบเก้า เมตรครับ ระยะลำแสงนะครับ ส่องไกล แปดสิบเก้า เมตร เปิดได้สูงสุด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีโหมดปิดอัตโนมัติ หากเปิดทิ้งไว้ สิบ นาที ใช้แบตลิเธียม ซี อาร์ หนึ่งทับสาม เอ็น สองก้อนนะครับ น้ำหนัก สามสิบหก กรัม รวมแบตนะครับ จุดยึดเป็นน็อตหกเหลี่ยมสามตัวอยู่ตรงนี้นะครับ กันกระแทกกันตก หนึ่ง เมตรนะครับ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ตัวนี้ กันน้ำกระเซ็น ตอนนี้ผมได้ขันน็อตหกเหลี่ยมออกแล้วนะครับ สามตัว แล้วก็แกะตรงนี้นะครับ ใช้เล็บใช้อะไรงัดก็ได้ เบาๆ เปิดออกนะครับ ด้านในจะเป็นแผงวงจรนะครับ แผงวงจร ปุ่มกดเปิดปิดนะครับ สองด้าน อันนี้ผมจะมาใส่ ปืน Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนกันนะครับ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไปในโก่งไกเลยครับ มันจะล็อกโก่งไกแบบนี้นะครับ ครอบลงไปครับทั้งสองด้าน ล็อกไว้ครับ แล้วขันน็อตหกเหลี่ยมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ขันเสร็จแล้วนะครับ ขันพอตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ตึงๆนิ้วนะครับ เดี๋ยวน็อตหัวจะรูดหรือว่าเกลียวจะรูดเอานะครับ ก็ออกมาโดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะมาใส่ถ่านกัน หัวถ่านหันหัวลงนะครับ ปิดลงครับ เรียบร้อยครับ เปิดนะครับ กดอีกทีหนึ่งปิด เปิดได้ทั้งสองด้านนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู แสงตอนกลางคืนนะครับ ว่าจะสว่างแค่ไหนไกลแค่ไหนนะครับ